เอาสามล้านไปแล้วงวด
โอ้คือคักแท้
คือที่ ถมที่เราก็จะเอาสามล้านไปแล้ว
ว่า
แต่เบิ่งเด้อบ่เสียปู
เออ
สิเอาจักล้านก็จ้ะ
สามล้านไปละงวดนี้
โอ
มาเก่ง
้
สิเอา
ๆเอ้แปดเก้าสี่
เท่าไหร่นะเจ๊
พันคูณพันพุ่นเฮาเก่ามันบ่แม่นดอกเก่าเก่ามันบ่แม่นมันจะออกหกหกล่างเลยอ่ะ
อืม เออ
เก่าเก่ามันบ่เบิ่นเท่าเลขเบิ่นมันยากงวดนี้มันเตะปากปูโลด ว่าไปว่าว่าเขาว่าเขาว่าเถียงเฮาอยู่ เราหยังกับเรายังบอกกันอยู่นั่นเด้ ว่าเราให้เฮา
วันฝันบ่
ฝัน
ฝันว่ายังไงเจ๊
ฝันดีอยู่คืนนี่ ฝันว่า เขาเอาถ้วยมาให้ตัวสองจาน มาล้างไว้ใส่ใส่เนี่ยไม่ได้กินให้เขา นั่งทางครับ
ด้วยอิหยัง
ถ้วยซ้ำแม่นนะ ถ้วยซ้ำมาแต่ใส่บเลยกับฝัน
อืม จั่งใดเอามาสองจาน
สองสามนี่ไอ้เพีย
อืม
ถ้วยเป็นร้อยๆไหม เขามาล้างไว้ไปให้เขาเจ้าไปใส่
ขวัญต่อหวดอะที่ขวัญว่ายังไง
กิน ฝันดีอยู่ฝันต่อหวดก็ได้ ฝันต่อหวดฝันหวดฟอดฝันว่าขึ้นรถไฟ
อืม
ขึ้นรถไฟไปพ้นไปพ้น ขึ้นกับว่าฝันดีเลยล่ะ
ไปไสคือได้ขึ้น
ฝันดี <laughs> ฝันดีดี
คือได้ขึ้นรถไฟ
อันนี้เห็นอย่างครับนี่
สิถมดินค่ะมันต่ำ
ว่า
น้ำสิไหลทางมันเข้าน่ะ
โอ
มันจะเป็นโศก
้ จะซื้อที่
ใช่
ถึงงวดนี้บ่
ไม่ได้ซื้อที่หรอกที่ร้านสิถมไว้มันตามสั่ง ถมไว้ตามคนมีเงินนั่นล่ะ
อืม เออ
ผมถิ่มไว้ซื้อนี่ ไปสิว่าหยังปลูกบักคุ้งบักหยังก็ใครดิ
คนมีเงิน
ใช่
<laughs>
สร้างให้หยัง
เออ
คนมาอยู่มันก็รักของรักแข็งไม่ให้มาอยู่ดอก
เออ อืม
หลายสร้างไม่ให้ไปอยู่ดอก
เจอกันได้ถมที่ตินี่
จ้าถมเทียนตัวนี้ปูมันให้
โอ
นี่หัวหน้าก็สิถือ้อีกว่าสิบอกสิบหาหวดพุ่น
โอ้
เฮ้ย
มันบ่เสียปูถ้าเบิ่งโลด
มาให้หลายงวด
ให้มาต่อๆเรื่อยๆเนี่ยมาทุกมือทุกมือ
รวยพอดี มาเอาโลด
กี่งวดนะเพื่อนจะให้กี่งวดครับเนี่ย
สิบหาหวดพุ่นว่าก็สองหวดนะ
โอ้
หวดสิมาอีก
ได้ยินว่าลูกสาวถือสามตัวโตด
เรียกว่าลูกไผ่ไหม
ใช่เออ
ลูกไผ่ที่เขาจะไปเยอะเตี้ยพนังไปเขาไปตุลาโย เขาไปเมื่อไหร่เขาบวงสรวงเขาเลยถือจ้อย
เออ
ถึงตัวไหนเจ๊
เออ
คือเจ็ดแปด เอ้าหกเจ็ดแปดล่ะ
โอ้สามตัวโต๊ด
เขาไปนวนไปน้ำเฮาหมดน่ะนะ
โอ้ครับครับครับ
กลับมามาถือทั้งผัวทั้งเมียน่ะนะ
เออ
โอ้
ถือหกเจ็ดแปด
ใช่เขาไปเสื่อนกล้องวงจรปิดให้แม่ทั้งทั้งยันเด็ก
โอ
โอ
เดี๋ยวนี้แม่กล้องวงจร้เปิดมันก็เห็นนี่เนี่ย
้ เออ
เขาถือสาม
ไอ้สายคนมาเนี่ย
หลายไส้
ตัว
บักเขียวมากเขาว่าเห็นด้วยเนี่ยบักเขียวบักกวางมันขึ้นก็เห็นจริงๆ
<laughs> เออ
คนสิมาลักก็เห็นเบิดเปิดไว้เออ
<laughs>
แต่กล้องวงจรตัวนั่งเนี่ยนั่นทั้งเฮียน
โอ
ทั้งเฮียน้เพิ่นเพิ่นใช่มันเป็นสระบทที่ท่านสมัยอย่างนี้
<laughs>
บักเขียวมากบักคือเดี๋ยวมันมาเขามาว่าหมาเฮาเอาบักเขียวมาตัวนี้แล้วเอาโทรศัพท์ให้มันไม่ได้ไป
อืม อืม
เขาซาดไว้เขา
โอ้แสดงว่าลูกสะใภ้นี่ได้สามตัวเลยป่ะครับ
ใช่
ที่ไปแก้บนวันนั้น
ไปแก้บทมากกับเขาตัวมันว่าพ่อเคยเคยมาเคยมาแก้เที่ยวบอกเลยหมดก้อนก็ถึงสามตัวมันไปก็ถึงปอดละ
เออ โอ้
พ่อก็ถึงแต่สามเก่า
เออ
เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันว่าได้จอย
อืม
ปล่อยไป
อืม
สามศูนย์เก้ามันออกสามศูนย์หกนี่
เจ้พ่อสิตีเป็นตัวใดงวดนี้
มันออกศูนย์หกเลย ฮะ
งวดนี้ได้ตัวใดมาตองวด
ได้มาแล้วแปดเก้าเก้า
ตัวใดก็
ตัวไหนเลย
แปดเก้าเก้า
มันมาจากไหนเจ๊
เฮาเทสคือได้แปดเก้าศูนย์น่าคือเอาเก้าเก้าสั่นเฮาเทสเลี่ยงไปแล้ว
แปดเก้าศูนย์จ้ะ
อืมเฮ็ดได้แปดเก้าศูนย์คือเอาแปดเก้าเก้าเฮาว่ารถไฟไหม
อืม
เลขเก่งเฮาเป็ดแปดเก้าศูนย์นี่นะ
นี่เลขเก่งป่ะครับนี่
เลขเข้าน่ะแล้วเข้าพันยาปูไปปูไปแล้วล่ะเข้ามาเก่งเลขมันออกบางหันก็ยังแปดเก้าศูนย์
โอ
นี่บ่
้
เออมันคือเป็นเก้าเก้าอ่ะเนี่ย
เอา
เขาวางงูผันมาสองตัวเขาปล่อยไปสองแปดเก้าเก้า
อ๋อก็บ่แน่ กันไว้ก็ได้
นั่นล่ะ
แต่มันยังคาใจตรงแปดเก้าศูนย์
ใช่
อืม
อืม
เขามาเก่งเขาเขาเขามาเก่งแปดมันออกหกเจ็ดแปดดิหกแปดเก้า
ลูก หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดเจ็ดกับแปดเก้าศูนย์มันลงมาไต่แปดเก้าศูนย์ออกแปดเก้าศูนย์เขาก็ปล่อยแปดเก้าเก้าแล้วเขาก็ได้แปดเก้าศูนย์
อืม
ใช่เขาก็ปล่อยไปแปดเก้าศูนย์ได้แปดเก้าเก้าเลยเลยเทสเอา
ลูกสะใภ้ถูกสามตัวโต๊ดเลย
ใช่เจ้าเอามาแต่ใส่
พาด
เขาจะไปน้ำโย
แล้วเพื่อนไปเอาเลขมาจากไหน
เอาป้วนละป้ผ้าไปเมื่อไหร่
โอ
เขาก็ไปจุดตู้เทสเอาตัว
้ ครับ
เขาก็มาซื้อเขาก็ถือเปาะทั้งผัวทั้งเมียตัวพ่อมาทาพอถือว่าบัวพอมาถือพอมาซื้อ
อืม <laughs>
เอาเงินหลายมาเนี่ย
แต่ของเจ้วอนี่แปดเก้าเก้ากับแปดเก้าศูนย์
ใช่
ต่องวดไปก่อน
นั่นล่ะ
สิถืออีกว่างวดนี้ถามก่อน
ถือ
โอ้ยมีพลาด
เอาโลดล่างหกหกกันล่ะพ่อให้แม่เนี่ยหกกับเก้าว่าตัวเดียวกัน
อืมมาแต่ใจหกหก
หกกับแปดเก้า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 หกกับถือเป็นตัวเดียวกันที่นั่ง
โอ้กลับหัว
เขากลับให้เจ้าเจ้าไหม
<laughs>
อืม
หาย่ามบ่นั่นหอยว่าบ่กลับให้
อืม
ย่ามออกมาแพทแซดซะ
อืม
นั่นล่ะ
เก้าเก้าเนาะ
มื้อนี้เขาไปธุระอยู่เขาบอกดุงกับเมียเขา
อืม
คือยังบ่จักเขาดอก
แม่นบ่นี่เบิ่งดู
นี่ละแม่นี่ละนี่ละนี่ละ โอเค
แม่นป่ะเจ๊
แม่นมีเท่านี้ละ
อ๋ออ๋ออ๋อ ถือก็สำรวจ
ถึกนี่ละถึกแล้วเขาแล้วเนี่ยเขาแล้ว นี่นะเลขมันเขาเลย เพราะมันฝันดีแล้วมันขึ้นก็ได้ นี่นะ ยังพันไปเอกควงพันไปเอาดิล่ะ
ยัง
เรียกกันพันไปเอา
เลขยัง
เลขฟอนต์
เรียกฟอนพันไปเอาดิล่ะ
อืม
ไกลมือผ้าเขาไปอยู่ฟอนเอาเงินอยู่
ไปไปฟ้อนเอาเนาะอยู่หั่นเนาะ
ทูทูฟอนเอาตัวพันไป
ไปที่ใดถือแค่นั้นนะ
ถูกสามตัวตลอดเด้อเวลาไปเนี่ยเจ๊
ไปปวง
อืม
ไม่
ใช่มาไปเข้าไป
คนใดก็คนหนึ่งเนาะ
เขาจะว่าเข้าไป
เอาเจ้วอต่องวดไว้ก่อนในทีเด้อ
ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางเจ้วอให้มาต่องวดแปดเก้าเก้ากับแปดเก้าศูนย์
แนวทางไป เออนี่ละเอานี่ละ
ค่ะ ก็สิได้ หกหกบ่มากกว่า
หกหกวักเยอะ
หกหกเก้าเก้า
ก็ก็หกหกตัวเดียวกันนะ
อืม
อันนั้นเป็นเลขล่าง
อันนี้คือ ยังรออีกคือไปเลขควงเอา
อืมให้ควงเอา ไปโย
ไปฟ้อนเอาอยู่ลานพญานาคอีกเนาะ
จ้าไปฆ่าเข้าไปโย
ลูกสะใภ้ถือสามตัวตรงสามตัวตึ๊ดตรง
เขาถือกันแล้วเข้าไปอยู่เขาว่าฟังอยู่
อ๋อ
เขาถูกเขาถูก
เขาโทษมา
อ๋อก็โชคดีเนาะ
เขาถูกสามตัวโต๊ด
เออทั้งตัวทั้งเตียงแล้วละเขาถ้ากันถือพ่อถือว่าบอเขาว่าถือก็สิ พอถือจะสามเก้า
<laughs>
บอไปสามเก้าดอกสองกับเก้าตัวเดียวกันเขาก็ได้ เขาว่าได้จ้อย
อืม ครับ
ดวงไพ่ดวงมันเลยอะไปยังไงกันได้
อืมอันนี้ก็ต่องวดไว้ก่อนเนาะ
ต้องหมดแล้วก็เจอ
ก็เป็นแนวทาง
สามล้าน
โอ้
นะครับผม
เราไป
ว่าได้ค่าที่เขาเจ้า
แนวทางของเจวอนะครับไม่ยังนะ
ว่าได้ให้ค่าที่เขาเจ้าสามล้าน
เท่าไหร่เจ๊งวดนี้จะเอาเท่าไหร่
สามล้าน
สามล้านนะคะ
หืม
ถือสามตัวบ่
สามตัวคนละ
แต่มันได้จักล้าน
สามล้าน
สามล้านจะไปเห็นอย่างครับ
แม่ค่าที่เป็นเป็นที่คนเดียว
ไหนที่ตรงไหน
เนี่ยซื้อที่คนละสามล้าน
ที่กำลังถมอยู่เนี่ย อ่า
สิสร้างคอนโดให้เอฟซีมาหาทำงานปูหอให้
ว่า
หอให้ว่าฟอนสงกรานต์นี่ละ
ลูกสะใภ้นี่ถูกสามตัวป่ะเจ๊
ใช่ ลูกสามตัวเขาอยู่บ้านเขาผุด
อื
เขาไปมันนี่เขาไปธุระ
ม ครับ
มาติดกล้องวงจรให้แล้ว
ที่ไปแก้บนวันนั้นเนี่ยเขาถูกอยู่คนเดียวเนี่ย
ใช่อ่ะเขาติดคนเดียวอ่ะเขาว่าปูไปฟอร์มอะไรก็เขาสามตัวตัวเขามาเอาน้ำ
เออ
ผัวผัวเขาก็ฝันว่าได้ป่าอยู่เขาเป็นซื้อ ปูเลยมาซื้อจ่อย
อืมงวดนี้ลูกสะใภ้ได้ยังครับเจ๊
ยังพอเจอกันว่าท่านมา
อ๋อ
<laughs> ถามปูดีดีดอก
เออ
คือว่าได้ค่าแค่ลูกไผ่กับลูกไส้
ได้กับเงินไผเงินมัน เงิน
เขาบ่แบ่งมาเจ๊
บ่ ต่างคนต่างหาไผหามันนี่ล่ะ
เอ๊ะ
ไผฟ้อนได้ก็ได้ไผบ่ได้ก็ได้บ่ได้เดียว
โอ้วันนี้เจ๊
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทาง
ตัวไหนมัน
แปดเก้าศูนย์เลยเขาจะเอา
นะครับ ของเจ้วอนะครับผมให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับผม
แปดเก้า
แปดเก้าเก้ากันร่องซื้อ
แนวทางต่องวดไว้นะครับ
แปดเก้าศูนย์เขา
ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
เข้าตัวไว้ซื้อ จ้า
ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
เข้าใจเนี่ย
ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
หก เจ็ด แปด แปดอ่ะ